สวัสดีครับผมมาพบกับผมเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาดูอ่าโฉนดที่ดินแปลงเล็กๆสองไร่ นะครับโฉนดแปลงเล็กๆในตำบลหนองตากยาเนี่ยครับสองสองไร่เนี่ยขายอยู่ที่แปดแสนบาทนะครับผมเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่สี่แสนนะครับอ่าผมจะบอกเส้นทางมากันเลยนะครับเนี่ยนะครับที่อยู่ตอนหน้าผมเนี่ยนะครับมันเป็นทางแยกเข้ามาจากเส้นสามสองศูนย์เก้ามาถึงแปลงที่ดินที่ผมกำลังจะทำการขายเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเองครับผมเข้ามาในซอยเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยนะครับอ่าห่างจากสายใต้ครับกรุงเทพนะครับหนึ่งร้อยแปดกิโลห่างจากอำเภอท่าม่วงประมาณยี่สิบหกกิโลครับก็เส้นนี้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะให้ดูแอริข้างๆเห็นภูคงภูเขาอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ซอยเข้าหมู่บ้านครับส่วนขวามือ ขวามือนะครับที่เป็นรั้วเนี่ยจะเป็นบ้าน บ้านคนนะครับหนึ่งหลังนะครับที่อยู่ติดกับแปลงที่ดินเราตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับทางนี้นะครับก็ไปท่าม่วงได้ครับอำเภอท่าม่วงห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยประมาณสักยี่สิบหกกิโลนะครับผม เนี่ยนี่เลยนะครับนี่ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านพอไปเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านทั้งนั้นเลยนะครับเขาเขาทำการเกษตรกันซะส่วนใหญ่ปลูกอ้อยครับแปลงที่ผมจะทำการขายก็อยู่ต่อหน้าผมเนี่ยนะครับเป็นไร่อ้อยอีกแล้วนะครับไฟฟ้าประปามีนะครับผมอ่ะเริ่มกันเลยครับจุดหลักเขตน่ะเริ่มติดกับ เขตลวดหนามของบ้านที่ผมชี้ดูตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยหลักเขตตรงรกๆเนี่ยครับยิงยาวเข้าไปเนี่ยนะครับ ยาวเข้าไปทางด้านซ้ายมือถ้าเราหันหน้าเข้าที่เนี่ยร้อยเจ็ดขวามือตรงนู้นนะครับไปตรงนู้นก็ร้อยเจ็ดเหมือนกันนะครับซ้ายขวาร้อยเจ็ดนะครับ ลึก ลึกตามถนนเนี่ยหน้ากว้างของที่ดินเนี่ยประมาณสามสิบนะครับส่วนทิศนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าที่เราอยู่บนถนนเนี่ยครับ ข้างหน้าเราเนี่ยมันเป็นทิศเหนือนะครับ ส่วนที่ยืนบนถนนเนี่ยครับเป็นถนนคอนกรีตเนี่ยอ่าเป็นทิศใต้ซ้ายมือเป็นทิศตะวันตกนะครับผม อ่ะไปเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ อ้อผมลืมบอกไป ไอ้ที่มันว่างๆโล่งๆเอ่อว่างๆในพื้นที่เราเนี้ยนะครับตรงนี้นะ มันจะเป็นอ่า แต่ก่อนนั้นเขาจะมีโรงพัก นะครับเขาจะเรียกอะไรนะ อ่าเอาไว้คลุม มอเตอร์เขาเนี่ยครับเขาจะมีบ่อน้ำ เป็นบ่อโพงนะครับ มีน้ำนะในบ่อนี้ครับมีน้ำ เดี๋ยวผมจะหย่อนให้ดู มีน้ำครับ อ่านะครับ ตื้นนิดเดียวเองครับน้ำขังตลอดทั้งปี อ่า ส่วนข้างๆหน้าที่ดินเราก็จะเป็นไร่อ้อยแบบนี้ครับ เนี่ยตรงนี้เป็นสามแยกพอวิ่งเข้ามาสักนิดนึงก็จะเป็นแปลงเราอยู่ทางขวามือถ้าแบบถ้าเห็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราหัน ฟิล์มกล้องแบบนี้มันก็อยู่ซ้ายมือแล้วเนี่ยอยู่ซ้ายมือนะครับ เป็นแปลงเล็กๆอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่มองดูแล้วก็ อ่าเขาเรียกอะไรนะ อยู่ในความเจริญนะครับมันไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยว เนี่ยครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าที่จุดกำหนดสิ้นสุดหลักเขตก็เราก็อยู่ตรงนี้ครับ ยาวไปอย่างเงี้ยครับประมาณร้อยเจ็ด นะครับส่วนทางด้านนี้ที่ติดถนน เนี่ยไปถึงพุ่มไม้นู่นน่ะประมาณ อ่า สามสิบครับหน้ากว้างของที่ดินนะครับประมาณสามสิบโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่ารอบทิศรอบทางว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าเนี่ยครับ นู่นที่เห็นเป็นแบบเนี้ยที่วิ่งตามเสาไฟเนี่ยเป็นเป็นชุมชนทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเห็นเป็นบ้านคนทั้งหมดเลยครับนี่ก็บ้านคน นะครับเพื่อนบ้านเราข้างๆแปลงที่เราจะทำการขายอยู่เนี่ยครับ อ่าแบบนี้เลยครับ ปึ๊บแบบนี้ตรงนี้สามแยกที่ผมเปิดตัวก็วิ่งออกไปตามเสาไฟฟ้าเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลก็ถึงเซเว่นถึงอบตถึงเทศบาลนะครับนั่นน่ะ มองเห็นภูเขานะครับตรงนี้บรรยากาศดีครับผม แอเรียเราก็จะประมาณนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆอีกหลังหนึ่งหลัง นะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาหาผมดูนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า ไอ ดี ไลน์ผมก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า เช่นกันนะครับ เป็นแปลงสองไร่โฉนดครุฑแดงขายอยู่ที่ แปดแสน บาทนะครับ